89% ของผลิตภัณฑ์ Apple ที่ประกอบมาในประเทศจีนเนี่ยมีปัญหาต้นทุนที่สูงขึ้น คู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้น ไม่ว่าเป็นหัวเว่ยเมท60 สงครามการค้าที่ Apple เผชิญว่าไม่สามารถส่งกลับไปในอเมริกาได้โดยภาษีการค้ากฎหมายใหม่ของจีนนี่ห้าม หรือเข้มงวดกับบริษัทต่างชาติ ซึ่งเป็นความกดดันสู่ Apple ในตลาดจีนครับความพยายามย้ายฐานการผลิตที่ล้มเหลวของ Foxconn กับ Apple ที่จะไปอินเดียก็ทำไม่ได้ ความสัมพันธ์ระหว่าง Apple กับ Foxconn ค่อนข้างจะงอนแง่น พวกเขาพึ่งพากันแยกกันไม่ได้ ก็จะเป็นปัญหาของความเสี่ยงในอนาคตที่จะเกิดขึ้น คนใดคนหนึ่งล้มขึ้นมาอีกคนหนึ่งก็ล้มตาม เราอยากจะวิเคราะห์ว่าสถานการณ์สตีฟ จ็อบส์บริหาร Apple ในอดีต กับสถานการณ์ของทิมคุกบริหาร Apple ในตอนนี้มันมีความแตกต่างอย่างไร
ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เส้นทางแห่งความสำเร็จคือการเดินทางที่ไม่หยุดยั้ง ไม่ใช่แค่ความพยายามเพียงลำพัง แต่เป็นความร่วมมือซึ่งกันและกัน ความมุ่งมั่นคือหัวใจแห่งชัยชนะ เส้นทางแห่งความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า
อย่างเวสต์เลค
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ วันนี้คุยกันเรื่องโทรศัพท์มือถือที่ทุกคนใช้กันทั่วโลกนะครับ Apple เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ผมก็กินบ่อยๆนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ Apple เพราะเหตุผลก็คือว่ามันแพง แล้วผมว่าสเปคมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะใช้เพราะว่าเหตุผลก็คือ มันเป็นภาพลักษณ์ที่ดี แต่เรากำลังจะบอกว่าทำไม Apple จะล่มสลายได้ยังไง จริงๆแล้วเขามีจ่าหัวไว้ว่าเพราะความโลภหุ้น Apple นี่มันขึ้นมาเป็นกี่เท่าก็ไม่รู้จากสมัยก่อนนะครับ เราอยากจะวิเคราะห์ว่าสถานการณ์สตีฟ จ็อบส์บริหาร Apple ในอดีตกับสถานการณ์ของทิมคุกบริหาร Apple ในตอนนี้มันมีความแตกต่างอย่างไร เราลองเปรียบเทียบแนวความคิดของสองคนนี้นะฮะ สตีฟ จ็อบส์เป็นคนที่มีความเป็นนวัตกรรม ให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์และการออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างยิ่งนะไม่ได้ให้ความสนใจเรื่องการเงินเลย สนใจว่าจะทำอย่างไรให้ผลิตภัณฑ์ออกมามีคุณค่าไม่สนใจราคาหุ้นไม่สนใจเรื่องผลกำไร สนใจว่าจะทำให้ของมันถูกและดีได้อย่างไร คุณภาพและราคาต้องสมเหตุสมผล โดยเฉพาะการที่พัฒนานวัตกรรมใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อนนะยกตัวอย่างเช่น iPod รุ่นปี 2009 มีเทคโนโลยีดีกว่า 2001 แต่ราคากลับถูกลงไปเยอะหลายเท่าตัวนะฮะ สิ่งที่อยากจะบอกว่ายิ่งทำยิ่งถูกนะฮะทิมคุกล่ะ ทิมคุกเป็นพ่อมดการเงินที่โตมากับการทำ supply chain ความหมายคือ เขาเป็นคนดูแลระบบ supply chain ของการผลิต Apple ดูแลบริษัท Foxconn นะฮะ และทำให้ของมันถูกลดต้นทุนในการมาผลิตที่ประเทศจีนนะฮะเน้นการทำกำไรสูงสุดโดยลดต้นทุนให้ต่ำสุด ให้ความใส่ใจกับราคาหุ้นนะให้ความใส่ใจกับเรื่องการเงินนะฮะมีความเชี่ยวชาญทางด้านระบบ supply chain เพิ่มราคาตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีการยกเลิกอุปกรณ์เสริมบางอย่างที่มีความจำเป็นออกไปเพื่อลดต้นทุนนะฮะกลยุทธ์ของทิมคุกในระยะหลังเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีลูกเล่นอะไรมากนะดีไซน์ที่น่าเบื่อราคาขึ้นตลอดเวลาแทบไม่เปลี่ยนดีไซน์สังเกตดูนะครับ Apple หน้าตามันยังไม่ค่อยไปไหนเลย ยี่ห้ออื่นเขามี2พับ3พับ Apple ยังไม่มีเลยครับนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาบ้างนิดหน่อยแต่กลับเพิ่มราคาไว้มหาศาลนะครับ ไม่มีช่องใส่ SD card นะฮะต้องซื้อเพิ่มข้อมูลเพิ่มในระบบ iCloud นะฮะ Memory เพิ่มนี่มหาศาลเลยครับเงินที่เพิ่มเข้าไปน่ากลัวมากราคา นั่นแหละครับคือเหตุผลที่ผมไม่ใช้ Apple เพราะดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ นะฮะในราคาการตลาดก็เน้นภาพลักษณ์มากกว่าผลิตภัณฑ์จริงนะผมดูหน้าตามันแล้วมันไม่เห็นมันมีความแตกต่างเลยแต่ว่าทำไมคนคิดว่าภาพลักษณ์มันดีก็ไม่รู้ สิ่งสำคัญตอนนี้เนี่ยในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปนะฮะ Google Microsoft ทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการพัฒนา AI ChatGPT นะฮะแต่ Apple ไม่เห็นมีอะไรใหม่เลย Apple Intelligence Siri ไม่เห็นมันมีอะไรใหม่เลยกลยุทธ์ทำกำไรมากเกินไปของทิมคุกอาจจะ ทำให้เขาล้มไปด้วยตัวของเขาเอง ผมจะยกตัวอย่างคู่แข่งบางคนที่น่าสนใจก็คือหัวเว่ย หัวเว่ยโดนโจมตีจาก โดนัลด์ทรัมป์เจ๊งไปใน4ปีก่อน ตอนนี้กลับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในตลาดสมาร์ทโฟนจีนได้อย่างไรในครั้งแรกในรอบ4ปีด้วยแรงหนุนจากดีไซน์และซอฟต์แวร์ใหม่พูดง่ายว่าหัวเว่ยฟื้นคืนชีพมาโดยการที่มีนวัตกรรมใหม่ๆนะตอนนี้มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ 18% ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เอาชนะคู่แข่งอย่าง vivo Oppo ได้การฟื้นตัวของหัวเว่ยนี่ขึ้น โดยการที่ขายในประเทศจีนเนี่ย ได้ดีขึ้น นี่คือสิ่งสำคัญต่อให้ไม่ได้ขายอเมริกาเลยก็สามารถจะอยู่รอดได้นะครับหัวเว่ยเปิดตัวสมาร์ทโฟนหลายรุ่น ด้วยชิปที่ผลิตด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ Android ของ Google แล้วใช้ Harmony นะครับนักวิจัยหลายๆคนบอกว่า สมาร์ทโฟน ในประเทศจีนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะยอดขายตกแต่ว่าหัวเว่ยกลับมียอดขายเพิ่มขึ้น ความมุ่งมั่นของหัวเว่ยตลอดที่ปีที่ผ่านมาสามารถ ลดการพึ่งพาซอฟต์แวร์ Android และก็ Alphabet ได้อย่างเต็มที่ สมบูรณ์นะฮะ Harmony OS ที่พัฒนาในจีนพร้อมสมาร์ทโฟน Mate 70 เมื่อปีที่แล้วเนี่ย มันเป็นการเริ่มต้น หลังจากที่ฟุบไปหลายปีนะฮะหัวเว่ยได้สามารถพัฒนาสินค้าที่ใช้ Harmony OS ของตัวเอง แล้วก็สร้าง Ecosystem ของตัวเอง ไม่ต้องสนใจสหรัฐอเมริกาอีกแล้ว ตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Xiaomi iPhone มียอดขายตกลง 9% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะครับ ส่วนแบ่งการตลาดของ Apple ลดลงเหลือ 13.7% จาก 17.4% นะฮะ Apple เป็นแบรนด์เดียวที่ยอดขายต่ำนะฮะ ตลาดสมาร์ทโฟนตอนนี้มีอัตราเติบโตอยู่ประมาณ 3.3% Xiaomi ขายเป็นอันดับหนึ่งคือ 13.3 ล้านเครื่อง นะฮะ Apple สู้กับ Xiaomi ก็แพ้ สู้กับ Huawei ก็แพ้ ในประเทศจีนสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ Apple เข้าไปทำธุรกิจ EV ก็เจ๊งหมดไปพันล้านเหรียญนะฮะ ต้องพับโครงการรถไฟฟ้าที่เรียกว่า Project Titan ออก ตรงข้ามกับ เลจุน CEO ของเสี่ยวมี่สามารถประสบความสำเร็จในการทำ รถยนต์เสี่ยวมี่ที่มี Ecosystem ร่วมกับโทรศัพท์มือถือทีวีตู้เย็นก็มี Ecosystem เดียวกัน โดยเข้าสู่ตลาดรถยนต์ด้วย SU7 สำเร็จเหนือความคาดหมาย แต่ Apple ไม่สามารถทำรถ Apple ได้ เรื่องล้มเลิกโครงการไป สิ่งที่เราเห็นก็คือเทคโนโลยีระดับสูงยักษ์ใหญ่หลายล้านล้านล้าน เหรียญของ Apple เนี่ยราคาหุ้นร่วงลงแต่ปลายปีที่แล้วทำให้บริษัทมูลค่าหายไป1ล้านล้านดอลลาร์ทำไมเพราะอะไรเหตุผลก็คือ Apple แพ้คดีครับ คดีที่ขูดรีดขูดเนื้อผู้บริโภค ที่เรียกว่า ภาษี Apple ใน App Store ครับ ถูกท้าทายโดยศาลออกคำสั่ง พิพากษาว่าให้ยกเลิกการเก็บ คอมมิชชั่นที่ขูดเลือดขูดเนื้อที่เป็นค่าเช่าที่สูงถึง 30% จาก App Store นะครับ Apple ร่ำรวยมหาศาลจากคำว่า Apple Tax นะฮะโดยนายทิมสวิดี้นะฮะผู้ก่อตั้ง Epic Game เจ้าของเกม Fortnite ตัดสินใจท้าชนกับ Apple นะฮะ Epic Game นี่ผมรู้จักดีครับ ผมเคยเล่นเกมสมัย 20 ปีที่แล้ว ตอนนี้เลิกเล่นไปแล้วครับสมัยก่อน 20 ปีที่แล้วเล่นอยู่ ตอนนี้รู้ไปถึงไหนแล้วระบบเกมเลิกเล่นไปนานแล้วปี 2021 ศาลตัดสินว่า Apple ไม่ได้ผูกขาดทางเทคนิคนะฮะ แต่ว่านะฮะตอนนี้ศาลสั่งให้ Apple ยกเลิกกฎข้อนี้ เพราะเหตุผลก็คือว่า มันเป็นช่องทางชำระเงินที่ไม่ควรจะไปเก็บเงินเพิ่มเติมจากเขานะครับ Apple พยายามยื่นอุทธรณ์ตั้ง 4 ปี ศาลฎีกาก็ให้ความเห็นว่าจริง นะฮะให้เลิกเก็บ ถ้าไม่เลิกเก็บก็มีปัญหาแน่ๆโดนปิดแน่ๆ เพราะเก็บค่าคอมมิชชั่นถึง 27% นะฮะ มันเป็นอะไรที่แพงเกินไปแถมหน้าจอยังเตือนให้ผู้ใช้รู้สึกว่าการชำระเงินภายนอกไม่ปลอดภัยทำให้กระบวนการจ่ายเงินยิ่งยุ่งยากซับซ้อน สิ่งนี้แหละครับทำให้ Epic Game โกรธมากและฟ้องศาล ทำให้ Apple แพ้คดีไป บังคับให้ Apple ต้องเปิดทางให้นักพัฒนาจริงใจและไม่มีเงื่อนไขนะฮะ วิกฤตตอนนี้ทำให้หุ้น Apple ลบไป 20% นะฮะ App Store ยังเผชิญวิกฤตที่ใหญ่กว่าในประเทศจีนฐานการผลิตของ Apple มากว่า 2 ทศวรรษโดย 89% ของผลิตภัณฑ์ Apple ที่ประกอบในประเทศจีนเนี่ย มีปัญหาต้นทุนที่สูงขึ้นคู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้นไม่ว่าเป็นหัวเว่ยเมท60 สงครามการค้าที่ Apple เผชิญ ว่าไม่สามารถส่งกลับไปในอเมริกาได้โดยภาษีการค้านะกฎหมายใหม่ของจีนนี่ห้ามหรือเข้มงวดกับบริษัทต่างชาติมากมาย กฎใหม่ๆออกมามากมายซึ่งเป็นความกดดันสู่ Apple ในตลาดจีนครับทิมคุกผู้บริหารสูงสุดของ Apple เผชิญกับความท้าทายว่าพึ่งพาจีนมากเกินไป ซึ่งกำลังย้อนทำลาย Apple เองนะครับ Apple เผชิญปัญหาตลาดจีน เผชิญปัญหา Apple Tax ที่ศาลนะครับ ก็เลยทำให้ผลสรุปว่าสงครามในศาล Apple แพ้อย่างราบคาบ เริ่มนำระบบชำระเงินสด ของตัวเองกลับมาใช้ในแอปได้แล้ว เป็นชัยชนะของผู้บริโภคและก็นักพัฒนารายย่อย Apple สูญเสียรายได้มหาศาลจาก Apple Tax อันนี้อันที่ 1 ที่เจอปัญหาแล้วก็แพ้ไปเรียบร้อยแล้ว อันที่ 2 สงครามในจีน Apple ได้พยายามหาทางออก โดยการย้ายฐานการผลิตไปที่อินเดีย การย้ายฐานผลิต iPhone บางส่วนไปที่อินเดีย หรือ 1 ใน 4 ของ iPhone ทั้งหมดที่ผลิตในอินเดียเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ อาจใช้เวลา 10-15 ปี กว่าที่อินเดียจะผลิต Apple ได้ใกล้เคียงกับจีน ก็ทำให้ถูกวิจารณ์อย่างยิ่งนะว่าผลิตภัณฑ์ของ Apple เนี่ยคุณภาพตกลงไปนะฮะ ปัญหาของมันคือว่าอินเดียไม่สามารถทดแทนจีนได้แน่ๆใน 10 ปีข้างหน้านี้ สายการผลิตใน จีนผลิตได้ 500,000 เครื่องต่อวัน อินเดียจะทำได้เหรอนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า Foxconn เติบโตเป็นยักษ์ใหญ่มีรายได้มหาศาล เป็นบริษัทที่ Apple ขาดไม่ได้ ว่า จะผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่ๆ ก็ต้องให้ Foxconn ผลิตนะฮะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนที่สำคัญของ Apple นะครับ ปัญหาอื่นๆมากมายยังมีอีกครับก็คือในจีนก็คือปัญหาด้านแรงงานภาพลักษณ์นะฮะสงครามการค้าจีนสหรัฐ ความพยายามย้ายฐานการผลิตที่ล้มเหลวของ Foxconn กับ Apple ที่จะไปอินเดียก็ทำไม่ได้นะกับดับความสัมพันธ์ระหว่าง Apple กับ Foxconn ก็ยังเป็นที่ถกเถียงอยู่ว่าค่อนข้างจะง่อนแง่น พวกเขาพึ่งพากันแยกกันไม่ได้ ก็จะเป็นปัญหาของความเสี่ยงในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ถ้า คนใดคนหนึ่งล้มขึ้นมาอีกคนหนึ่งก็ล้มตามนะนี่คือสิ่งที่ Apple ผู้นำ Big Tech ที่เรารู้สึกว่าเขาเป็น ผู้กล้าในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆของโลกเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ Apple ไม่มีแต้มต่อทางด้านดีไซน์ ไม่มีแต้มต่อทางด้านการตลาด ขาดนวัตกรรมที่ว้าวนะฮะ iPhone เปิดตัวเมื่อปี 2007 นะฮะทำให้ยักษ์ใหญ่อย่างเช่นแบรนด์ Motorola Nokia Sony Ericsson เจ๊งไปไม่เป็นท่า 5 ปีที่ผ่านมา Apple ไม่เหมือนเดิม Apple ไม่สามารถสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆได้เลย เทียบกับสมัยที่สตีฟ จ็อบส์อยู่นะครับ คู่แข่งต่างๆก็เริ่มใช้ AI เพิ่มเติมมากมาย AI ของ Apple แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย Apple Intelligence ยังห่างชั้นอยู่มากเลยกับ ChatGPT นะครับ โครงสร้าง AI ก็ไม่มีพื้นฐาน คู่แข่งอย่าง Google มี TPU Microsoft มี Azure นะฮะรองรับ AI ได้ดีเยี่ยม Apple ก็ยังใช้แบบเดิมๆอยู่ ประมวลผลชิปบนเครื่องนะฮะ มีข้อจำกัดทางด้านการประมวลผลไม่ซับซ้อนเท่ากับระบบคลาวด์นะฮะนโยบายความปลอดภัยเป็นข้อจำกัด เป็นอุปสรรคอย่างยิ่งนะครับ การที่จะให้ privacy เนี่ย ไปกับ AI ได้เนี่ย เพราะว่า AI ต้องใช้ข้อมูลมหาศาลนะครับ แล้ว Apple ไปบีบว่าให้เป็นระบบปิดเนี่ยไม่สามารถจะใช้ข้อมูลในการวิเคราะห์วิจัยได้เนี่ย ก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้ Apple ไม่ก้าวหน้าไปไหนเลยเพราะ Ecosystem เป็นระบบปิดนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าในอดีตเนี่ย Apple มีความชำนาญและมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี หน้าจอและดีไซน์ฮาร์ดแวร์หน้าจอ iPhone โดดเด่นที่สุดในบรรดาโทรศัพท์มือถือทั้งหลายไม่ว่า Samsung Xiaomi แบรนด์จีนต่างๆเนี่ยตอนนี้กลับเก่งกว่า เพราะมีจอพับได้กล้องใต้จอมีจอ LTPO นะมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่สามารถเปลี่ยน mindset ของลูกค้าว่า Apple ไม่ใช่เจ้าของเทคโนโลยีที่แท้จริงอีกแล้วบริษัท อื่นๆสามารถทำได้นะเช่นความสว่างหน้าจอการชาร์จเร็วแบรนด์จีนทำความสว่างหน้าจอได้เกิน 2,600 แล้วชาร์จเร็วได้กว่า 200 วัตต์เทียบกับ Apple ใช้ 20-30 วัตต์คือระบบชาร์จเร็วของยี่ห้ออื่นๆเก่งกว่า Apple ตั้ง 10 เท่านะ เทคโนโลยีที่ iPhone เน้นภาพธรรมชาติสีไม่เพี้ยนแต่พฤติกรรมผู้บริโภคกลับบอกว่ามันไม่ว้าว ไอการที่สีธรรมชาติมันไม่ว้าวมันต้องเป็นสีที่ ประมวลผลออกมาแล้ว สะใจนะฮะโดยการให้ AI ปรับ โทนสี retouch ภาพเนียนๆอิงคุณภาพฮาร์ดแวร์เลนส์นะฮะประมวลผล AI โหมดกลางคืนการซูมการถ่ายภาพบุคคลเนี่ย Apple ทำไม่ได้ดีนะ เพราะว่าเหตุผลคือ Apple จะเอาแบบธรรมชาติอย่างเดียวไม่ได้นึกถึงคนว่าคนรุ่นใหม่ไม่สนใจธรรมชาติสนใจความสวยความเนียนนะฮะ แบรนด์จีนหลายรุ่นก็ยังมีหลายรายก็ยังจับมือกับไลกาใช้กล้องเลนส์ระบบ โปรเทคโนโลยีที่เป็นระบบ periscope ซูมแล้วไม่แตกเนี่ย AI สามารถแต่งรูปได้อย่างสวยงามเป็นการ real time สำหรับคนแต่งรูปไม่เป็นก็สามารถทำได้นะในแอปใหม่รุ่นใหม่ที่ให้ AI ทำเลยคือคนไม่ต้องไปแต่ง AI ทำให้เลยนะฮะ รูปมันจะเนียนกว่าขึ้นมาเยอะเลยฮะ Apple จะล้มเหลวหรือไม่ ดูแล้ว Apple เริ่มล้าหลังคนอื่นไปเรื่อยๆ สิ่งที่ต้องทำคือ รีเซ็ต ระบบ Siri ใหม่นะฮะ รีเซ็ต Siri ก็คือต้องกลับมาใช้ LLM ครับ Large Language Model แล้วก็เชื่อมโยง Apple iOS ให้เป็นผู้ช่วยที่แท้จริงครับ Apple ต้องยอมให้ Siri ฉลาดขึ้น แล้วยอมใช้ Ecosystem ที่เรียกว่าระบบเปิดครับ ดีไซน์ต้องกลับมานำเทรนด์ครับ เพราะไม่สามารถจะมีอะไรที่เป็นดีไซน์ล้ำยุคเลยนะฮะ เพราะว่า Apple มีเงินสดมหาศาลเลย มัน ทำกำไรได้ตั้งเท่าไหร่กี่ปีกี่ปีก็ยังเก็บเงินสดไว้ 162,000 ล้านเหรียญ น่าจะเอาเงินมาลงทุนวิจัยพัฒนาอะไรใหม่ๆนะครับ ไม่ควรเก็บเงินสดไว้เฉยๆนะครับ ไม่กล้าที่จะมีนวัตกรรมหรือว่ามีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นออกมาอีกนะครับ แพลตฟอร์มก็สำคัญครับ อย่าลืมนะว่า Apple มีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งมากนะฮะ คนที่ใช้ Apple เนี่ยผมเห็นไม่ค่อยเปลี่ยนเลย ใช้ Apple มากี่ปี 10 ปีก็ยังใช้อยู่นะฮะ การเชื่อมโยง Ecosystem ที่ เข้มแข็งไม่ว่า App Store App Music App Apple TV iCloud Apple Health นะฮะ Healthcare Code Fitness Tracking Apple Financial Money Ecosystem ที่ช่วยให้ ทุกคนเนี่ยอยู่ในระบบปิดของตัวเอง บางครั้งเนี่ยการอยู่ในระบบปิดก็เป็นปัญหา มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือว่ามัน privacy แล้วก็มันรับรองความปลอดภัย แต่ข้อเสียมันคือว่ามันพัฒนาไปได้ช้า และมันไม่มีการเรียนรู้จากระบบอื่น AI ก็เข้าสู่ AI ได้ยาก เพราะ AI ต้องการข้อมูลจำนวนมาก โดยสรุปแล้ว Apple ยังต้องอยู่ในภาวะแข็งขันในการ สู้กันในการตลาด สู้กันในเรื่องเทคโนโลยี ยังตามหลังคู่แข่งอยู่เยอะเลยครับ Apple จะกล้าออกมาทำนวัตกรรมใหม่ๆอีกไหมนะฮะทิมคุกเนี่ย ตอนนี้เป็นผู้บริหารอีก1ปี คาดว่านะฮะ หลังจากนั้นก็อาจจะลงจากตำแหน่งมีผู้นำคนใหม่ ภายใต้การนำของทิมคุกตั้งแต่ปี 2011 Apple เติบโตอย่างยิ่งนะฮะมูลค่า สูงถึง 3 ล้านล้านดอลลาร์ในปี 2022 นะฮะเฉลี่ยแล้วมูลค่าบริษัทเพิ่มขึ้น 700 ล้านดอลลาร์ต่อวันนะฮะ Apple มีภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบเป็นผู้นำนวัตกรรมนะแต่ กลับล้มเหลวในบางเรื่องนะฮะเช่นล้มเหลวในเรื่องนวัตกรรม AI นะฮะแล้วก็ล้มเหลวในเรื่องของ Vaporware นะฮะผลิตภัณฑ์ที่ สวยหรูแต่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง การยกเครื่อง Siri ถูกเลื่อนออกไปกำหนดออกไปอีก ไม่มีกำหนดแน่นอนนะเราอยากบอกเปรียบเทียบกับ Apple กับบริษัทหนึ่งครับที่น่าสนใจ General Electric GE ก็มีที่มาที่ไปหรือมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ตั้งแต่สมัยเอดิสันเป็น100 ปีนะครับ เขาพัฒนาเป็นบริษัทนวัตกรรมที่ผลิตสินค้าใหม่ๆออกมามากมาย แต่ตอนหลังเนี่ยแจ็คเวลอดีต CEO ในตำนานของ GE เนี่ยได้พา GE ไปสู่จุดสูงสุดโดยการมี นวัตกรรมแล้วก็มีการบริหารการเงินที่เก่งนะฮะ สามารถจะเพิ่มมูลค่าเพิ่มของหุ้นได้ถึง 4,000% แต่หลังจากแจ็คเวลไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเสื่อมถอยของ GE ที่มีโครงสร้างไม่เรียบง่าย มันซับซ้อนเกินไป เราก็ไม่สามารถผลิตนวัตกรรมออกมาได้ ปัญหาหนี้สินต่างๆนำไปสู่ความเสื่อม และ ทำให้ถูกแยกส่วนบริษัทเป็นบริษัทเล็กๆนะครับ มันเหมือนกับบริษัท Apple เลยตอนนี้เลย คือทิมคุกก็บริหารแบบเดียวกัน คือราคาหุ้นเพิ่มขึ้นหลายพันเปอร์เซ็นต์ มีจุดสูงสุด ก็คือราคาหุ้นที่มีมูลค่าตั้ง 2 ล้านล้านเหรียญเนี่ย แต่พอถึงจุดหนึ่งก็คือไม่สามารถผลิตนวัตกรรมใหม่ๆออกมาได้ บริษัทก็เลยเข้าสู่ ปัญหาโครงสร้าง ที่ซับซ้อนแล้วก็ปัญหาหนี้สินที่เยอะแยะมากมาย แล้วก็ประกอบกับรายได้ ที่เคยได้จาก App Store เนี่ย 30% หายไปเนี่ยการเปลี่ยนแปลงทางฉับพลันของทิมคุกเนี่ยก็คือจำเป็นจะต้องหาบริษัท AI ใหม่ๆ ซื้อบริษัท AI ใหม่ๆเข้ามาร่วมกิจการนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหาซื้อ AI เก่งๆ ทำลายกำแพงเรียกว่า Walled Garden ของตัวเอง ก็คือเปิด Ecosystem ตัวเองให้เป็นบริษัทที่มีระบบเปิดนะฮะ ลักษณะของทิมคุกก็คือบริหาร supply chain เก่งมาก สร้างกำไรได้สม่ำเสมอ แต่ไม่สร้างนวัตกรรมนะครับ ถ้าเดินหน้าแบบเดิมเนี่ย แล้วก็ไม่สามารถจะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้ บริษัทก็อาจจะตายไปนะฮะอย่าลืมนะครับว่า Apple เป็นบริษัทที่เป็นบริษัทนวัตกรรมมาก่อน ที่โด่งดังเพราะว่าผลิตนวัตกรรมมากมาย ทิมคุก จะพา Apple ผ่านพายุลูกนี้ไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง โดยการ เปลี่ยนตัวเองให้เป็นบริษัทนวัตกรรมแบบเดิมนะครับ จากสิ่งที่เรียกว่า Apple ก็คงจะหนี โชคชะตาที่ดีกว่า Nokia หนีโชคชะตาที่ดีกว่า GE ได้นะฮะถ้ามีการปฏิวัติ Form Factor นะปฏิวัติแบบอุปกรณ์ใหม่ๆนะซึ่งพลิกโลกนะฮะสมัยก่อน Apple เคยทำ Mac ทำ iPod ทำ iPhone นวัตกรรมเหล่านี้ทำให้ Apple ขึ้นสูงสุดเป็นบริษัทเทคโนโลยี ความท้าทายในยุค AI เนี่ยมันเป็นเรื่องของอีกยุคหนึ่งแล้ว Apple ต้องยอมรับว่า iPhone ไม่ได้สิ่งที่จำเป็นใน 10 ปีข้างหน้า Apple จะไม่มีความสามารถจะไปสู้กับคู่แข่งแบบ Meta หรือ Google ได้ เพราะ อนาคตอาจจะไม่มีโทรศัพท์มือถือนะเพราะโทรศัพท์มือถือเนี่ย ใครๆก็ทำได้นะแต่สิ่งที่ต่างก็คือการพัฒนาอุปกรณ์ AI โดยการจับมือกับบริษัท AI ต่างๆ เพื่อผลิตสร้างอุปกรณ์ AI ชิ้นใหม่ ที่สะท้อนว่า Apple กำลังเปลี่ยนจากผู้นำเทรนเป็นผู้ตามเทรนคือต่อไปมือโทรศัพท์มือถือไม่มีค่าแล้ว แต่กลายเป็นอุปกรณ์ AI ซึ่งเราไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ ความเป็นส่วนตัว คือหายนะ นะฮะ ในอดีตเนี่ย Apple ชูความเป็นส่วนตัวเป็นจุดขายเสมอ แต่ตอนนี้กลายเป็นหายนะได้อย่างไรนะฮะ Apple ต้องยอมรับว่า ตอนนี้คนใช้ ChatGPT ผ่าน Siri แล้วรู้เลยว่า Apple ไม่มี AI ของตัวเองนะฮะระบบ Walled Garden ก็คือระบบปิดของ Apple เนี่ยทำให้ทุกอย่างมัน ทำงานได้ดีก็จริงนะฮะมันเป็นจุดแข็งที่ทำให้ผู้ภักดีต่อแบรนด์เยอะก็จริง แต่การที่ AI ไม่สามารถเชื่อมต่อหรือร่วมมือกับของคนอื่นๆได้เนี่ย ทำให้ Apple กลับเป็นข้อเสีย ปรัชญาที่เรียกว่า Walled Garden หรือระบบปิดของ Apple เนี่ยเคลื่อนตัวได้ช้ากว่า คู่แข่งเปิดตัวรับเทคโนโลยีจากภายนอกได้ดีกว่า บริการต่างๆของ Apple ไม่ว่า App Store App Music iCloud อื่นๆ กลายเป็นเครื่องจักรทำเงินในอดีต แต่ในปัจจุบันเนี่ย รายได้ของ Google ผ่าน Siri ผ่าน Google Pay ผ่าน iPhone Google 20,000 ล้านเหรียญต่อปีได้หายไปทันที เพราะว่า Apple ใช้ Search Engine โดย Safari เนี่ยจะเก็บเงินจาก Google ตลอดนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ารายได้จากอื่นๆก็หายไปอีกนะฮะอีก 30,000 เหรียญ โดยจะใช้ App Store นะครับ 30,000 ล้านเหรียญนะครับ App Store เนี่ย หักค่าคอมมิชชั่นจากนักพัฒนาสูงถึง 30% รายได้กว่า 30,000 ล้านเหรียญต่อปี นะฮะแต่กฎหมายของยุโรปสภาภาพยุโรปเรื่อง Digital Marketing Act เนี่ยโดยการคดีฟ้องร้องจาก Epic Games เนี่ยบีบให้ Apple ต้องเปิดทางให้นักพัฒนาเสนอช่องทางการชำระเงินแบบใหม่ นอกจาก App Store ทำให้รายได้ Apple ลดลงไปอย่างยิ่งนะครับการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันของบริษัท AI ใหม่ๆทำให้ Apple กลายเป็นคนที่ล้าหลังนะครับถ้าเดินหน้าแบบเดิมพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบร้อนอาจจะเปิดตัวโทรศัพท์พับได้ในปีหน้าอาจจะลงทุนกับ Vision Pro ทำอุปกรณ์ใหม่ๆนะฮะที่เป็นแหล่งทำเงินในอนาคตนะฮะอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรมที่เพิ่มกำไรนะฮะเพื่อจะให้ Apple อยู่ยั่งยืนยงต่อไป เพื่อฝ่าพายุลูกนี้คือพายุ AI ที่อยู่ข้างหน้า ให้ผ่านพ้นไปได้มิฉะนั้นแล้วจะโดนพายุ AI ฉีก Apple เป็นชิ้นๆนะฮะ จะเกิดปัญหาคือความตกต่ำของกำไรอย่างฉับพลันนะฮะธุรกิจบริการของ Apple ไม่ใช่สิ่งที่ทำกำไรอีกต่อไปแล้วมันสร้างความเจ็บปวดและปลุกให้ Apple ยักษ์ใหญ่ลุกขึ้นมาทำนวัตกรรมไม่ใช่ไปเก็บเงินขูดรีดผู้บริโภคโดยการเก็บคอมมิชชั่น 30% อีกต่อไปทิมคุกคงไม่ทำให้ Apple กลายเป็นโนเกีย และ AI ยังคงยืนหยัดเป็นผู้นำเทคโนโลยีต่อไปถ้า Apple ไม่มาเข้าสู่ยุค AI Apple ก็จะตกเทรนเหมือนโนเกียในอดีตที่แพ้ iPhone ในยุคของปี 2000 ในยุคของปี 2030 เราอาจจะเห็น Apple off League ไป หรือหายไปเหมือนโนเกียที่หายไปในปี 2000 ขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร